ฮะ
ตอนนี้มีการโชว์ขึ้นตาลครับ
งานถึงยอดแล้ว
โอ้โห เอายกมาให้
นั่นนี่แหละ
โอ้ยนอนตรงนั้นมันปวด
ไปตากผ้ายาก
โอ้มันแข็งเอาลิ้นนวลได้บอขั้นทัน
เอาไว้หนะ
เขาโชว์หน้าต่างสวยๆนะ
โอ้ยมึงผู้มาเบิ่งหรอก
หน้าต่างงาม เอาผ้ามาตาก
เอาไว้ร่มนี่ก็ได้นี่
ขวงหน้าต่างซ้ำเนี่ย
มันไม่มีผู้เบิ่งหรอกเท้า
ฮะ
ไม่มีผู้มาเบิ่งบ้านเฮา
อุ้ยมีตัวตัว
มันมีผู้เบิงเนี่ยมันมีคนเห็นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
ยางมากกัน ดูไอ้ที่ไอ้ที่เนี่ย
เอามาตาก
ตากข้างบ้านลูก เนี่ย
อ่า
เนี่ย อันนี้มันบ่แม่นที่ตากผ้ามันเป็นหัวบ้านงามๆอันนี้บ่แม่นที่ห้อยขยะเด้อ มันบ่แม่นที่ห้อยขยะ ถังขยะก็มีอยู่สองสามถังพุ่นนะ นู่นน่ะ
ยายยายต้องหน้าผ้าหอยหัน
<laughs> โทษใหญ่แล้ว
โอ้ยถังขยะอยู่ข้างบ้านพูนเอา โอ้ยให้เบิ่งงามๆเนี่ยสุดๆเห็นว่าก็ได้
อืม
เออ นี่ เอาใครจะ
อุ้ยเขาเป็นทีมเวิร์กนะเนี่ย เราจะได้รู้ว่ามะขามเราเปรี้ยวแค่ไหนนะคะ
มันมันถูกบ่
เอาดิบก็ได้เนาะพ่อเนาะ
มันดิบมันบ่เปรี้ยว ต้องไปเผาไฟอีกไอ้คันดิบอ่ะ
ดิบต้องเผาไฟเหรอ แต่มะขามบิ๊กมะขามใหญ่อย่างเงี้ยอ้าวใครจะปีน
บ่เปรี้ยวจังได้
พี่เดียวปีนพี่เดียวเป็นลูกผู้ชาย
อ่าพี่เดียว
หนึ่ง
ขึ้นก่อน
สอง หนึ่ง
พี่โจรองเท้าหล่นเป็น
ขึ้นไปได้สองเก้า
เป็นรางก่อนแล้วนะ
โอ้เป็นพวงนะนี่ เอาเอาลูกแก่หรือไม่แก่ล่ะ
ได้หมดเลยค่ะ
ฮะ เออ แมนแมน
เก็บเป็นบ่ไอ
บ่เป็นแล้ว จับดีๆเนอะ หลานชาย
เดี๋ยวขึ้นไปกับลุงลูก
เอาเอาแบบไหนเอากี่ลูก
มันก็เอาสักพวงใหญ่ๆนั่นก็ได้
ลูก ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
เอามากินเอามากินส้มก็ได้นั่นน่ะ
อันเนี้ย
จะมีใครกินเปล่า
ทำทำกับน้ำปลาร้า
เอา
เรานะอร่อย
เฮ้ยเฮ้ยมันสุกแล้วมั้ง
เอ้ยนี่มันนี่มันมันกรอบหมดแล้วนี่
เอ้ยมันสุก เออเอาลงมาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวคน
เอา
นี่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันร่วงเองเลยอ่ะ
เอา นี่มันมันกรอบแล้วนี่มัน
เฮ้ย
มันแห้งแล้วแม่
มันควรจะเก็บแล้วนะ
เอามันสุกหมดแล้ว
อันเนี้ย ตามาดูเร็ว
อันเนี้ยเปรี้ยวโอ้โห
เอาร่วง <laughs> ร่วงเองเฮ้ย
เฮ้ย
ยังไงพี่
อันนี้
มันแอบสุกเหรอ
เอา
สุกหมดแล้วพี่โจ
สุกหมดแล้ว
พี่โจตัดตัดเลยกรรไกรตัดเป็นพวง
นี่ทำไมนึกจะต้มไก่ก็ไม่รู้ว่าเขาสุกนะ อะไรนะ
มะขามขาดตลาดเพราะอย่างนี้
เพราะ
มะขามเปียกไม่แพง
แพงแพง
แพงใช่ไหมช่วงนี้
ช่วงนี้มะมะขามเปียกแพงมาก
โอ้มะขามเปียกแพง
ร้อยสี่สิบแล้ว
โอ้เราต้องเอาไปทำขายแล้วแหละไม่ต้องกินนะ
โลละ ปั้นเนาะ แกะเม็ดแล้วอ้าว
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ระวังเดียว
ลุงยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> แกล้งลุงใช่ไหม
ลุงแกล้ง ลุงแกล้งเหรอ
โอ้
ไม่ได้แกล้งสิเราเอียงไปเอานู่นไงเอาลูกนึงไง
เอา ขยับก่อนไหมคะ
น่า น่าจะพอแล้วมั้งพี่โจ
มันจะง่อยเองมันจะง่อยไอ้สองลูกนั้นก็น่าจะสุกแล้วนั่นน่ะ
อันมีกรอบหมูด้วยนี่
อื
นี่
มโอ้ย มีมะขามหมู
เอาขยับอีกลูกขยับอีก
อืม
แล้วถ้ามันสูงกว่านี้เราจะทำยังไงฮะ แต่บะ
แสดงว่าข้างบนน่าจะสุกหมดละ
เอาเอา
ต่างจังหวัดเขาใช้ไม้ฟาดทีละ
เพราะมะขามมันเหนียว
ไม้พอไม้ฟาดเวลามัน
อืม
อย่างนี้อย่างนี้เก็บ
เอาแม่
เก็บมาสองฝักก็พอแล้วพี่โจ
หมูแม่หมู
โอ
พี่โจลองชิมดู
้
มะขามหมู
มีพออยู่แม่
ผมก็อยู่กับมะขามนานนะแต่ไม่คิดว่าต้นนี้มันจะแบบ
ดู
มันเป็นยังไงเปรี้ยวมากเลยเหรอ
เอายังไงแน่
มันมัน
มันหวานตาปิด
ต้องต้องชิมพี่
หวานหรือเปรี้ยว
พี่ลองชิมเลยผมไม่กล้าพูด
ไหนไปดู หนึ่งสอง <laughs>
สุดจริงอ่ะ
หวาน
โอ้ย
หวานบ้า
สุดมากเลย
เปรี้ยวแบบอุ้ยเปรี้ยวแบบ
ไอ้งี้ก็ดีสิ
เปรี้ยวมาก
ความเปรี้ยวดี
อย่างนี้สองฝักพอแล้วพี่
นะ
เปรี้ยวมาก
เออ
เปรี้ยวจริงๆอะไรมันจะเปรี้ยว
อะไรจะขนาดนั้น
ยายกินอัน
มากมายขนาดนี้วะ
อันอันหมูอ่ะยาย
เปรี้ยวมะขามหมูนี่เปรี้ยว
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
เปรี้ยวจัดมาก
โอ้ย
แม่กินไม่ได้แล้วแหละทั้งนั้นน่ะ
ตา ตาชิมยังใครบอกมากินมะขาม
อ้าวมะขามหมูนี่ต้นแหล่ซื้อมาปลูกอยู่
พี่รัฐต้องชิมแล้วแหละพี่จะได้รู้
ผู้กระดึงอ่ะเนี่ย
เหรอ
เออถ้าใครชอบเปรี้ยวอ่ะ
นี่ โอ้โหนี่คือถือว่า
เปรี้ยวปากสั่นเลยอ่ะ
ที่สุดของที่สุด
อืม
พี่ไม่ต้องเอาคำใหญ่ขนาดนั้นนะพี่นะ
<laughs> คุณไม่ทนเปรี้ยวป่ะ
เฮ้ยคุณกินได้จริงเหรอ
เอาเปรี้ยวอยู่
เปรี้ยว
ผมว่าเปรี้ยวผิดปกติ
โอ้ยเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก
ผมว่าเปรี้ยวผิดปกตินะ
เปรี้ยวแบบว่าเฮ้ยมันเปรี้ยวอะไรแบบ
ขอหน้าคอย
เปรี้ยวเปรี้ยวแบบฟีดขึ้นสมองไปเลย
มันโคตรจะมีเปรี้ยวจังวะ
เปรี้ยวยอมเลย
อืมต้องจิ้มเกลือหน่อยนะ
คุณแปลกใจอะไรไหม
เดี๋ยวเอายังไงลูก
คุณว่าดอกอะไร
เอ๊
เออ
ขอลูก
ดอก
กระชาย
กระชายดอกกระชายหรือกระเจียวเพราะ เจ้าว่าดอกกระชายหรือกระเจียว
เจียวนะแต่มันเป็นดอกเจียวขาวอ่ะ
มันมันมันเป็นดอกอะไรฤดูนี้ส่วนใหญ่มันจะหลังหลังฝน
เอานี่มันก็ตุ่มตัวเขา
ฮะ
น้ำทุกมือเนาะมันก็ตุ่มมันก็ของตัวเนาะ
โอ้ยจับมือจับเบาๆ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 ดอกอะไรอ่ะนี่ไงกระเจียวชัดเจน
ไม่ใช่จะดูว่ามันเป็นดอกอะไร
เป็นชั้นๆเนี่ย
โอ้พี่โจไม่เคยเห็นเหรอ
แต่
ก็แปลกใจไม่เคยเห็น
แต่ผมว่าอันนี้เหมือนกระชายเนาะ
เนี่ย หรือว่าปทุมมาวะ
อืม
อันนี้ต้นกระชายนะพี่โจ
นั่นน่ะสิแต่หรือเราเอามาปนกันไว้วะ
เนี่ยกระชาย
เหรอ
ยังไงคะคุณยาย คุณยายสู้ๆ
เปรี้ยวไหมแม่
มิเปรี้ยว
เอาพี่โจมาชิม
โอ้ย
เชื่อแม่ไหม
โจมาชิม
เปรี้ยวแม่แม่เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
มิเปรี้ยวมันเป็นหมู
พี่โจต้องเชื่อแม่
ไม่เอายังไง
มันเป็น
ถ้าเกิด
ก็เปรี้ยวไม่ไหวแล้ว
หมู
เปรี้ยวจริงๆ
มันเป็นมะขามหมู
โอ้
เออ
แม่ชิมหรือยัง อ่าแต่ไม่เปรี้ยวพี่โจ
อ่าไม่เปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวพอละ ไม่เปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยว
ไม่เชื่อแม่ ไม่เชื่อแม่จะเชื่อไผ
โอ้ยบ่ไหว
เปรี้ยวยอมอ่ะ
น้ำยาอีกแล้ว หลังจากที่มีขนมจีนเยอะทำน้ำยาหม้อที่สอง อืม ยาป่า
โอ้พี่นุไม่อยู่นี่หว่าตอนเรา
อืม
วุ่นวายน่าดูเลย แต่ก็ดีกว่าครั้งก่อนๆเยอะสวย
เริ่ม เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น
ใช้ได้ อากาศหนาวดีซะด้วยนะช่วงนี้นะ
อืม
เอออากาศอะไรมันจะมาดีอย่างนี้นะพี่นุ
อ๋อแม่ใส่น้ำน้อยไงกินอะไรก็อร่อยแหละมันไม่ร้อนเนาะ
บ้านเรานะ ว่าไม่ เอออากาศมันดีอ่ะ
อืม
พอดี
อืมอุ๊ย
นี่
นี่ถ้าลูกสาวทำเนี่ยพอดี
พี่โจอีกสักฝักไหมพี่
พอแล้ว
พี่กินหมดฝักได้นี่ถือว่าสุดยอดอ่ะ
เอาใส่กระเป๋าไปเวลาขับรถนะ
ตาสว่างเลยใช่ไหม
ครับ
เอาไปสายอีกละบานี่
ไปตลาดอีกแล้ว แล้วบอกว่าไม่มีเวลาได้หิวเลย เอา
เขาอยากไปเที่ยวไปเดินเล่นไปเดินเล่น
เที่ยวไปเที่ยว
อ๋อไปซื้อหัวอาหารปลา อุ้ยหวัดเสียว พก
มีดลงไปแล้ว จะไม่ได้กินตาที่กินลาบก่อน
<laughs> ได้ยินไหมแม่บอกขึ้นดีๆนะลูกเอ้ย
เขาจะขึ้นให้แม่กินนั่นนะแม่
แม่อย่าเพิ่งไป
เขาจะขึ้นตาลผาให้แม่กินนะ
กลัวมันหล่นใส่หัว
โอ้โหใส่หัว ว่าคือเฝ้าหนีค่ะแค่
ทุกคนหนีพี่เรียนไปหมดเลย เอาชูจู้
นี่เขาโอมแล้ว มันหนาวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมย้ายมาให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มา
นี่ค่ะ ยอดตาลคุณแม่ก็จะมานั่งดูลูกเขยดูตาลนะไอ้ไม่ขึ้นตาลนะคะ
เขากำลังโชว์ฮะ
ฮะ
ตอนนี้มีการโชว์ขึ้นตาลครับ
โชว์ดีไม่มีชาร์จ
เอ่อมามานั่งดูโชว์ว่างั้น
อืม
นั่งเบิ่งโชว์นั่งเบิ่งโชว์
เวลาตาลเขาร่วงเขาจะร่วงลงมาถึงนี่ไหมอ่ะ
โอ้โห
<laughs>
จะมาล่วงอะไรไกลขนาดนี้
ถ้าเกิด
แจ็คแล้ว
ร่วงมาถึงนี่ก็ต้องมีคนเขวี้ยงลงมานะครับ
<laughs> โอ้ตาลอ่อนเยอะนะเนี่ย
มอง
กำลังกินเลยละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวซูมซูม
เขาบอกกำลังกินเลยละ
นั่นคือทลายตาลนะคะ อ่อนๆ เอาละ โยนหรือว่าคล้องเชือกนี้
โยเลยครับ
อ้าวเราต้องถอยแล้วนะคะโยนค่ะ ต้องถอยนิดนึง
จะดูเลยนะ
โยนเลย เละ <laughs> จับดีๆเด้อ
บอกไม่อยู่แล้วเจ็ดปีกว่า จับดีๆเนาะ
จับดีๆเด้ออายเด้อ เฮ้ยอะไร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 
รู้มันนั้น
สุดท้ายแล้ว
โอ้ผมลืมรับอ่ะเมื่อกี้
โอ้กระเด็นถึงนี่เลย กระเด็นถึงแม่ไหม
มาถึงที่
จังหวะกระแทกไง
อ่อนอ่อนไปเปล่าพี่ลิน
อันนี้ยังอ่อน
อ่อนเอาไว้ก่อนได้น่าจะยังอ่อนอยู่นะเนี่ย
โอ้อันเกือบรับแล้วเมื่อกี้มีด
เกือบเอา
จับดีๆจับดีๆลงแล้วนะคะ โอ้ได้หลายอยู่นะนี่
หล่นมีช่องหล่น
อ่าถือเขียงมาเนี่ยเฉาะเป็นเหรอ
ไม่น่าจะเป็นนะ
<laughs>
ทำคือเฮ็ดคือไปเฮ็ดเป็นซ่องไปจังสละ
ตัด ต้ม
ไม่ใช่
ให้พี่ลินดีกว่า
ตัดต้มเจ
มีดน่าจะมีดแบบนี้น่าจะไม่ถนัดนะต้องมีดแบบพี่ลิง
ให้พี่ลินทำให้กว่าเดี๋ยวเอามือไว้ ยังต้องใช้ชี้นิ้วอีกเยอะ
นี่ไอเนี่ย
ระวังมือนะ
เขาเรียกเจ้าตาลมันจะอยู่อย่างนี้
ฟันอย่างเงี้ย
ไม่เป็นอ่ะ
มันถลาย
มันต้องต้องฟันกับพื้นแน่นๆครับ
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวมันลากมาทอนมันจะมาหามือเรา
อ๋ออ๋อ
มีดนี้น่าจะไม่คือพี่โจเอาอ่อนๆนั่นน่ะได้นั่นน่ะ
เออ นี่ อ
เนี่ยนะ
แกงก็ได้นะ
ืม
อ้าว อันนี้ต้องฝักดูเนี่ย
ใช้ใช้ตูดช้อนใช้
เฮ้ย
มันยังไม่แข็งยังไม่แน่นใช่ไหม
ตูดช้อน ใช้ใช้ตูดช้อนอ่ะ
เออเอาช้อนมาเลยพี่นิกเอาช้อน
เออ
ฝักดู
มัน
ไว้
ไง
อ่อนมันอ่อน
มันอ่อนไปป่ะอุ๊ยแต่กำลัง
อุ้ยกำลังกิน
เออ
กำลังดีนะน่ะ กำลังดีเลยนะเนี่ยเอาจานใส่ไหม
แต่แต่มันย่วงเลยไปหน่อย
เอาจานมาด้วยอาจารย์ทะลุย
อืม
จานแล้วก็ช้อน
อืม
อือหือ
เสื้อตัวนี้น่าจะเคยสวยนะคะดูแล้ว
ตายจนพลาดหมดเลย
<laughs> ใส่คุ้มมาก
เดี๋ยวเขาไปเอาจานกับช้อนอยู่อุ้ยกำลังสวยเลยนะน่ะ
นี่มันเต๋าน้อยเนี่ย
โอ้ย
กำลังอ่อนๆเลยอ่ะ
ลูกกระติด
<laughs> ดูนี่
เออ
ดูเต๋านี่ เต๋าเล็กเต๋าน้อย
เขาเรียกเต้านะคะ
เต๋าเล็กเต๋าน้อย
นู่นไง ไฟชา
นี่อันนี้ลุกได้นะ
เอ้า
คุณยาย
นี่แม่
แน่นท้องไหม
อิ่มบอกแม่อิ่มทั้งวันเลย
แม่บอกแม่กิน
เนี่ยทำยังไงแม่
กินทุกสิ่งอย่างเลยวันนี้
ขนมจีนยังไม่ทันบกเลย
ยังไม่ทันบก <laughs> อร่อยไหม
หวาน
หวานหวานหรือจืดหรือ
หวาน
ฝาด
เพราะว่า ปานกำลังอ่อนๆไงหวาน
อืม อืม
โอ้โห
ช้อนงัด เอาเอานาวชิม นาวเคยกินไหมที่บ้านมีไหม
มีค่ะแต่มันเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
อืม ก็แปลว่าไม่มี
หมดข้าว
ชื่นใจ โอ้ที่บ้านมีไหมที่
ที่บ้านมีครับ
อืมเมืองกาญก็มีอืม
ที่บ้านเมืองกาญใช่ครับ
มีต้นตาลด้วยเหรอ
<laughs> มีพี่
อืม โอ้ระวังเด้อนิ้ว
ผมจะเอาหัวมัน
ระวังระวังหน่อยระวังหน่อย
ผมจะเอาหัวตาล
ผมคือตั้งเด็กๆกับต้นตาล
จะเอาหัวตาลเอาไปทำอะไรอ่ะ
จะไปทำอะไร
หัวตาลเนี่ยต้มได้
เอาไปแกงหรือไปต้ม
แกงก็ได้
อืม
จิ้มน้ำพริกก็อร่อย
ไอ้คำว่าหัวตาลนี่คือหมายถึงตัวไหน
เนี่ยอ่อนๆข้าง
ตัวอ่อนๆ
อ่อนเนี่ยครับ
หน้าเนี่ย
เอาเหรอ
หัวมันนะ ที่
ใช่
ปลาแดกบองต้มกับปลาแดกบอง
เขาว่าเอาไป เนี่ยจิ้มกับปลาบองแก้วบองเนี่ยอร่อยนะ
เนี่ยแม่ก็กิน
จริงดิ
กินสดๆเลยเหรอ
ไม่ไม่สด
ต้มกับปลาร้า
อ๋อต้องต้ม
ต้มก็ได้
ไม่
ก่อน
แต่ใครที่กินดิบก็กินได้
เอาได้หนึ่งเมนูละ
กินดิบได้
เนี่ย
รัชนี
กินกับแจ้วบองเนี่ยอ
เนี่ย
แกงหัวตาลใส่อะไร
ร่อยเลยเนี่ย
ใช่
ถ้าแกง
ใส่หมูใส่อะไรก็ใส่ได้
เออจริงเหรอ
เป็นเป็นแกงภาคกลาง
เออ
เนี่ยเขาจะกินเนี่ย
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อหนึ่งหัวโอ้กว่าจะได้ถึง
เนี่ย ก็
อันน่ะ
หม้อ
จะได้
เอาได้อยู่เอาแล้วทำไมไม่เอาทั้งก้อนน่ะ
อ่ะมันแก่พี่
อ่อนๆครับเอาเทียนอ่อน
เออเดี๋ยวฟันหักว่างั้นนะ
ต้องเอาอ่อนๆ ต้องเอาอ่อนๆกินได้หมด
โอ้มันกินได้หมดเลยเนาะ
ได้ครับ
ตาลนี่ไม่ธรรมดานะนี่
อืม นี่เป็นเด็กในเมียงไม่ใช่เหรอ
เด็กในเมือง
นี่ไงอย่างเงี้ยได้หัวตาลแน่นอนเนี่ย
อ่
ได้
อาทิตย์มันอ่อน
อนๆนะครับ
อ่อนๆอย่างนี้ใช่ครับ
ใช่ไหมอืม
เมื่อกี้มีทลายหนึ่ง
อ้าวพี่ลุนเออถ้าพี่ลินเอาเอาอ่อนๆลงมาก็จะได้แกงหนึ่งหม้อเลยนะน่ะ
ได้
นั่นแหละ
ได้
แต่ว่าจะไม่ได้กิน
ไม่ไม่ ไม่ได้กินในนั้นนี่
จะไม่ได้กินในเนื้อตาล
อืม
เว้ยข้าวเหนียว
แล้วเวลาเวลาแกงต้องสับไหมคะหรือว่าทั้งทั้งอันทั้งแผงอ๋อ
สับครับต้องสับ
ต้องหั่น
ทั้งอันมันชิ้นใหญ่ไป
แต่ถ้าเกิดลวกเนี่ยไม่ต้องสับ
ก็คือเป็นผักลวก
แต่ผม
เป็นเป็น
จิ้ม
ว่าแกงดีกว่าไหม
แผ่นๆแกงก็ได้ครับ
แกงสัก
อ
สักืเมนูถ้วยเล็กๆก็ได้
ม
ส่วนใหญ่เมืองกาญเขาจะใส่กะทิใช่ไหมพี่ลิน
ใช่ครับก็ก็
แกงหัวตาลกะทินิดหนึ่งแล้วใส่หมู
เหรอ โอ้
มันก็เลยเหมือนเหมือนเหมือนกินเมื่อนี้แหละไอ้กล้วยอ่ะ
เออ
อืม
อ๋อกล้วยกล้วยดิบ
ใช่แต่
นู่นนะอย่างนู้นนะอย่างลูกนั้นได้ไหมน่ะ
เป้ากล้วยนั้นเขาไอ้สายกล้วยน่ะ
ได้ได้
เออพี่ลินอย่าทิ้งหัวมันนะ
ปลี
อะ
ปลี
ป้าเขาที่มันอยู่
ปลี
ข้างในสายกล้วยเขาเรียกอะไร
ปลีกล้วยอ๋อหยวก หยวกกล้วย
เฮ้ยไม่ใช่กล้วยที่มะพร้าวพูดผิด
อ๋อ
<laughs> ยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวอ่อน
อ่ามะพร้าวอะนั่นแหละ
แต่ อันเนี้ยมันมีเสน่ห์เพราะว่ามันขมนิดหนึ่งมันติดขมอร่อยตรงขมถ้าเกิดมะพร้าวมันไม่ขม
อ่ามันก็
เออมะพร้าวมันจะเออใช่
อาจจะขมเหมือนเหมือนกับพวกขี้เหล็กพวกอะไรพวกนั้นนะนะ
อ่าใช่ ใช่เหมือนแคนาเหมือนอะไรมันขมอร่อยแบบนั้น
แต่ไม่ต้องต้มทิ้งใช่ไหม
เออ
ไม่ต้องต้มทิ้ง
อ๋
นี่นี่
แต่แต่
อ
นี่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 ได้แล้วนี่นี่
ใคร เนี่ยที่จริง
อ
ของแท้
เอาไปืแช่น้ำก็เนี่ย
ืม
อืม
ก็จิ้มกับแจ่วบองได้เลยนะ
ฮะ
เนี่ยดิบๆก็กินได้เนี่ย
นี่ตา
อ๋อเอาพี่กำภูชิมค่ะ
มันเหมือนผัก กินกับแจ่วบองแล้วก็อร่อย
อ่ะไหนขอลองชิมดูสักคำสิ
ต้องชิมให้รู้มาอยู่เมืองเพชร
แม่เคยกินไหม
กิน
กินสดๆอย่างเงี้ยนะ
จ้ะ
เคยสิ
กินกันไหนป่ะ
<chuckles> พี่กินหัวเดี๋ยวเรากินลูกเอง
โอ้หน้าเขาตะอ่อน
อืมมันก็ออกขมหน่อยแต่อร่อยนะ
อร่อย
ขมอร่อย
เฮ้ยใช้ได้ว่ะ
อืมเขาเรียกหัวตาล
เออถ้าไปแกงนะ
นี่ก็ออก
ขอเป็นเมนูแกงนะ
เป็น
เนี่ย
ได้
อร่อย
จะผัดเผ็ดก็ได้จะแกงก็ได้เอาเลย
มันมีกะทิอะดิอะไรได้ไหม
ก็ผัดเผ็ดก็ได้มีหมูป่าพอดีเลย
แกง
เข้าไหม
โอ้ยสุดยอดเลย
เข้าไหม
จริงป่ะ
นะ
อาจารย์ฉลุยผัดเผ็ดหมูป่าหัวตาล
ผัดเผ็ดใช่ไหม
อ่า
ได้แห้งๆก็ได้
ได้อยู่นะ
ได้ไหม
โยม
ได้เลยเอายกมาให้
อ่า
นั่นนี่แหละ
โอ้ยนอนตรงนั้นมันปวดข้อ
เมื่ออิ่มแล้วก็เข้านอนนะคะ
นั่นเป็นหมู่เป็น
<laughs> นอนได้ทุกที่
เออ
ค่ะ <laughs> กินแล้วนอนพักผ่อนกายา อุ้ย ได้เยอะอยู่นะเนี่ยพี่เล็ก
เนี่ยได้เยอะๆได้ได้ไหลหัวเยอะ
เฮ้ย
บ่แจ้งนี่พอดีแน่แจ้งหน่อย
มีพริกพริกแกงเผ็ดใช่ไหมพี่ลิน
แม่
ๆนี่อยู่
มี
แม่อ่ะ
นะ
นอนม่องนี้ ตากแดดหน่อยใช่ไหมอยากตากแดด
หัวจะได้พอดี
ตักแดดหน่อยตักแดดหน่อย
หน่อยใช่ไหม ตากแดดก็ตรงนี้
อันนั้นไม่หน่อยนะนะอันนั้นเยอะเลยนะแสบตานะเอาหัวเข้าร่มหน่อย
ต้องหัว
เอาหัวเข้าร่มสักนิดนึง ถ้านอนแสบตาเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละเอาเฉพาะขา
เอาผ้าห่มไหมล่ะ
มีความสุข
บอ
อากาศก็ดี กำลังดีเลย ปึ๊บ เอนเฉยๆนะไม่หลับเนาะแม่
โอ้ยอยากรับเร็ว
หลับแล้ว <laughs> มาแล้วคุณตาแหวง รถตู้ออก ไปไหน
ไปออกกำลังกายแป๊บ
ออกกำลังกายเหรอ
ไปเปล่า
ไปเลย
ออกกำลังกายแป๊บ
ผมแกงแบบกะทินะ แต่ว่าอันนี้ หัวตาล
สไตล์เมืองกาญ
ครับก็ ของพวกนี้มันเวลา เวลา ปาดหัวตาลมันแล้วมันจะมีดำเราก็ทำเหมือนกล้วยครับ แกง แกงเผ็ด
หอมอะไร
แกงหัวตาลไง
ว้าว แกง
ไม่เคยกินแน่นอนตั้งแต่มาอยู่
แกงหรือผัด
แกงค่ะ
เป็นแกง
ตั้งแต่มาอยู่เพชรบุรีต้องไม่เคยกินแน่ๆ
ใส่ หมูป่าใช่ไหม
อันนี้หมูป่าหรือหมู่บ้าน <laughs> น่าจะ หมูป่าน่าจะ
น่าจะหมู่บ้านใช่ไหม
หมู่บ้าน
หนูป่าอุ้ยเหลือชิ้นเบลอ
เอาเหรอ
เออ
เดือดแล้วก็ใส่
อืม
เหมือนแกงเผ็ดทั่วไปเหมือนกะทิทั่วไปเนี่ยแหละครับ
อืมไม่ใช่หัวตาลก็เหมือนยอดมะพร้าวอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีดีกำภู รัชนีออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมา ออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี